สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับแม่สายธัญชนกและ
นางใบพาย
น้องเพทายนะคะ เด็กป่วยนะคะ อยู่ที่บ้านสามคนเลยนะคะ วันนี้แม่สายจะพามากิน
อยู่ที่บ้านเป็นสามคน
อันนี้คือ หมูสามชั้นทอดนะคะ แล้วแม่สายเอามายำใส่น้ำปลาร้านะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นขนมจีนจ้า มาแซ่บๆกันเลยจ้า
กินหมูมา
คือเด็กป่วยบ่อยจนแม่จะไม่ไหวแล้วอะค่ะ
ตั้งเกือบหมดเลย
โอ้เส้นขนมจีนทำไมมันไม่เป็นเส้นในวันนี้
แม่มีรสขนมจีนอยู่ด้วยเหรอ
มาจ้ะ มาจ้ะ วันนี้แม่ทำเองเลย
ทำเองเลยเหรอ
อืม อืม อร่อยอ่ะ อืม อร่อยไหม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดกระดิ่งด้วย
อืม ฝากพี่ๆน้องๆพ่อแม่ปู่ย่าตายาย กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้องเพทายกับแม่สายด้วยครับ อย่างนี้เหรอลูก
จุดมันเหลือก็แม่
อร่อยไม่ได้กินนานกับทันยำปลาร้า
แล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปด้วย
อืม
เพราะจะ เพราะน้อง เดินทาง เป็นหวัด
อืม กินอะไรก็ไม่อร่อยเนาะ ตอนไม่สบายอ่ะ เหมือนกินพอได้กินยาค่ะ ยังไงแม่สายก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ยังมาเป็นกำลังใจให้แม่สายเนาะ กับน้องๆ เริ่มอาการเผ็ดแล้วจ้ะ ทำไมมัดผม แม่สาย ก็หนึ่งอยากย้อนวัยสองหัวฟู
สามถ่ายคลิป
อืม
แม่บนอื่นหรือเป็นหวัดหนูก็ยังกินได้อยู่นะ
ขนมจีนเหรอ
แต่บางครั้งหนูก็กินไม่ได้แต่บางครั้งหนูก็กินได้
คนเฒ่าคนแก่บอกว่ามันเป็นของหมักของดองอ่ะไม่อยากให้กินอ่ะลูก ไม่อยากให้กินแต่แม่กินล้อหน้าเนี่ยนะ
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
ลองชิมสักเส้นดิ
ฮะ แม่ทำดูเลยเปล่าเลยเนี่ย
แม่สายไม่แน่ใจนะคะว่า คนป่วยกินขนมจีนได้ไหม แม่เป็นห่วงจัง
ทำไมเส้นยาวจังคะ
อู้เผ็ดออกหู
เดี๋ยวก็ว่ามันเป็นองค์หนูเลย
อืม หมูสามชั้นล้วนๆเลย เยอะมาก <coughs> แล้วก็คาดว่าไม่น่าจะทานหมด แต่มันไล่หวัด อยากกินแซ่บๆบ้างอะค่ะ กินแต่ข้าวต้มโจ๊ก
ทำไมตรงนี้ไม่ร้อนจัง ไปจับหน่อย
อืม
อุ่นดีนี่ แมวปีนให้หน่อย
ยังไงแม่สายและน้องเพทาย ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เผ็ดปากเจอเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ เราพบกันใหม่นะคะ เดี๋ยวแม่สายตามไปขอบคุณทุกบ้านนะคะ บ๊ายบายค่ะ